ตอนตกก็ดูกันมาเยอะแล้ว วันนี้ลุงเหน่งให้ดูตอนที่ได้ขึ้นมาดีกว่า ใช้เวลา 5 ชั่วโมง ไซส์งามๆ 5 ชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้แหละ วันนี้เฮงหมานๆเลยวันนี้ วันนี้หมานมาก 5 ชั่วโมง โอกาสที่จะได้อย่างนี้มันก็น้อยนะ น้อยมาก เดี๋ยวจะคัดดู กระป๋องใส่คัดแล้วก็ชั่งกิโล นี่เนี่ยมีกิโลด้วย กิโล 15 กิโล 15 โล เข็มตรงเป๊ะ เดี๋ยวจะลองชั่งดู เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน ตัวใหญ่นี่ได้ประมาณเท่าไหร่ เฉพาะกุ้งไซส์สวยเลยนะ ถังมันครึ่งโลอ่ะ สามตัวก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 ขีดครึ่ง สามตัวก็ได้เกือบครึ่งโลนะ 4 ขีดครึ่ง ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ สามตัว 4 ขีดครึ่งนี่ ตัวนี้มันจะได้ขีดปะ ขีดครึ่ง ไอ้เหลืองตัวนี้ตัวเดียวขีดครึ่ง ตัวอื่นนะ นี่ยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไอ้แก่เนี่ยนิ่ม อันนี้ก็ขีดครึ่ง ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อุ้ย เกือบไปแล้ว อันนี้ก็ขีดครึ่ง ได้ 4 ขีดครึ่ง เดี๋ยวค่อยมาชั่งตัวเล็ก แต่ตัวใหญ่ลงบ่อก่อน กุ้งนิ่ม กุ้งนิ่ม ไปไกลๆ นู้น โยนมางี้แหละ กระตุ้น <laughs> โยนกระตุ้น เดี๋ยวเอาไซส์ที่ขายได้ เลือกลงไป ไซส์สวยๆนี่ เนี่ย สวยงั้นเลย อันนี้ก็เป็นไซส์กินเอง เดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า 1 โลครึ่งพอดี เท่ากับ1 โล เนี่ย กุ้งไซส์ได้1 โล เทคล่มเลยเนี่ย <laughs> กุ้งไซส์ได้1 โลนะ เอานี้กุ้งแกง เดี๋ยวดูกุ้งแกงมันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวชั่งกุ้งแกง1 โล 3โล 3หักไป 5ก็เหลือ 8 ขีด นี่ได้อีก8 ขีด โล 8เท่ากับไปนั่นอีก4 ขีดครึ่ง2 โล 2 ขีดครึ่ง นี่ได้อีก8 ขีด ได้2 โลกว่า2 โล 2แต่ 2 โล 3ก็ หมดแล้ว อ๋อ อันนี้แมว <laughs> ครับก็ผลงานวันนี้ ต้องเปิดน้ำเพิ่ม มันเป็นกระชังน้ำหยดนะ ก็ประมาณนี้แหละ เวลาได้กุ้งมาใหม่ๆแล้วก็เปิดน้ำ ให้มันแรงนิดนึง เติม เพราะนี่มัน ไม่ได้ใส่กุ้งมา 2-3 วันแล้ว เพราะว่าไม่ได้ออกตก เราก็เติมน้ำเพิ่มอีกหน่อย เพราะว่ากุ้งมันมีน้ำลาย พอน้ำลายมันลงไปเดี๋ยวจะพาให้ตายกันหมด ต้องเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไปหน่อย พอเรา หลังจากที่เราเติมน้ำ หลังจากที่เราเติมน้ำไปแล้ว เราก็ เบา น้ำให้มันไหล เอื่อยๆเนี่ยไหลประมาณนี้ ไม่ไหลประมาณนั้นแหละ มันก็จะหยดหยดประมาณนี้ กุ้งก็จะอยู่ได้ แต่กุ้งเนี่ย2 โลกว่ามันทับกันมาแน่นไง มันก็อาจจะมีจะน็อกมั่งอะไรมั่งมันเพลีย ไม่เป็นไร น็อกเราก็จะได้ต้มซะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับ สั้นๆหน่อย เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาผลงาน แต่ไม่ได้ดูตอนเวลาตก ตัวใหญ่ไปด้วย ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ มันจะได้ไปเด้งขึ้น หรือไม่กดกระดิ่งก็ได้ ขอ ให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเหน่งบ้างนะครับ นี่ลุงเหน่งต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ